สวัสดีครับวันนี้เรามีเครื่องป๊อปคอร์นรุ่นใหม่ไซส์ XL ของที่ร้านมาแนะนำครับ เครื่องนี้เหมาะสำหรับร้านที่ต้องการทำป๊อปคอร์นต่อเนื่องในปริมาณเยอะนะครับแล้วก็ต้องการเครื่องที่มีขนาดเล็กกระทัดรัดเคลื่อนย้ายได้สะดวกผมแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ ขนาดของตัวเครื่องนะครับ ด้านหน้านะ36 เซนติเมตรนะครับลึกเข้าไปจากด้านหน้าไปจนถึงด้านในสุดนะครับ42 เซนติเมตรและสูงจากพื้นจนถึงตัวมอเตอร์ด้านบนนะครับ45 เซนติเมตรนะครับ น้ำหนักรวมอยู่ที่ 9 กิโลกรัมนะครับโดยแบ่งเป็นตัวเครื่องเนี่ย6 กิโลกรัมหม้อ 2 กิโลกรัมนะครับแล้วก็มอเตอร์ 1 กิโลกรัมนะครับ วัสดุใช้เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็ไม่เกิดสนิมนะครับ ตัวมอเตอร์ผมใช้เป็นมอเตอร์ 12 โวลต์ 110 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งก็ใช้ได้ทั้งไฟบ้านแล้วก็ไฟแบตเตอรี่รถยนต์นะครับ สามารถปรับความเร็วได้ตรงนี้นะครับแล้วก็มีพัดลมระบายความร้อนนะครับอยู่ ด้านหลังมอเตอร์นะครับ ตัวหม้อนะครับใช้เป็นหม้อสแตนเลสเบอร์ 30 นะครับในส่วนของแกนกวนแล้วก็ฝาหม้อรวมถึงด้ามจับ นะครับตัวนี้ก็เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับทำให้ไม่เกิดสนิมนะครับหัวแก๊สใช้เป็นหัวแก๊สแรงดันต่ำนะครับ ด้านนี้เป็นหัวแก๊สแรงดันต่ำนะครับอยู่ด้านใน ส่วนประกอบของเครื่องนะครับก็แบ่งได้เป็น 4 ส่วนหลักๆได้แก่อันแรกนะครับมอเตอร์ อันที่2นะครับก็คือหม้อนะครับ3เป็นตัวเครื่องแล้วก็4เป็นถาด นะครับซึ่งถาดตัวนี้จะวางอยู่ด้านข้างนะครับวิธีการทำความสะอาดของมอเตอร์แล้วก็ตัวเครื่องนะครับแนะนำให้เช็ดด้วยผ้าหมาดหรือว่าผ้าหมาดชุบน้ำยาล้างจานครับ ตัวหม้อสามารถถอดออกมาล้างได้นะครับหรือจะล้าง บนเครื่องเลยก็ได้นะครับ ถ้าล้างเป็นเบื้องต้นนะครับสามารถล้างบนเครื่องได้แล้วก็เรามี ของแถมเข้าไปนะครับก็คือตัวสกอตไบรท์ที่มีด้ามจับนะครับสามารถล้างทำความสะอาดด้านในได้นะครับ แล้วก็เมื่อล้างเสร็จแล้วนะครับสามารถเทน้ำที่ล้างออกมาด้านนอกได้นะครับโดย หาภาชนะนะครับมารองน้ำไปทิ้งได้นะครับ แล้วก็สามารถถอดหม้อทั้งชุดนี้นะครับไปทำความสะอาดด้านนอกได้นะครับโดยจะมีจุดหมุนตรงนี้นะครับเป็นน็อตแบบหางปลานะครับสามารถใช้มือหมุนแล้วก็ถอด ทั้งชุดของหม้อออกไปล้างทำความสะอาดข้างนอกก็ได้เหมือนกันนะครับ อุปกรณ์อื่นๆที่จะได้รับนะครับนอกเหนือจากตัวเครื่องนะครับก็จะมี วาล์วแก๊สนะครับสายแก๊สพร้อมเข็มขัดรัดสายนะครับ มีทางด้านโน้นเป็นตัวแปลงไฟนะครับใช้กับไฟบ้านแล้วก็มีสายพ่วงแบตเตอรี่นะครับสำหรับใช้กับแบตเตอรี่ได้ นะครับมีช้อนตักป๊อปคอร์นมีทัพพี สำหรับตักเนยนะครับเป็นทัพพีแบน มีแก้วตวงนะครับสำหรับตวงส่วนผสมในปริมาณครั้งละมากๆนะครับ มีช้อนตวงนะครับ ช้อนตวงก็มีหลายไซส์นะครับใช้ตวงผงปรุงรสแล้วก็อื่นๆได้นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็เป็นอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับ ก็เป็นฝอยขัดหม้อที่เป็นแบบมีด้ามนะครับ ใช้สำหรับทำความสะอาดภายในหม้อนะครับ ข้อควรระวัง มีนิดนึงนะครับ ก็คือ ระวังไม่ให้น้ำเข้ามอเตอร์นะครับ ทาง ด้านบนนะครับ มันจะมีรูระบายอากาศอยู่นะครับ ที่ดูดเอาอากาศเย็นจากทางด้านหลัง แล้วก็ระบายออกทางด้านบนนะครับตัวนี้ต้องระวัง ไม่ให้น้ำเข้านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ ระวังการคีบแบตเตอรี่ที่ผิดขั้วนะครับ สีแดงเนี่ยจะต้องคีบขั้วบวก สีดำต้องคีบขั้วลบเสมอนะครับ การรับประกันของเราจะรับประกันซ่อมฟรี 1 ปีแรกนะครับ ในส่วนของ หัวแก๊ส วาล์วแก๊สนะครับ มอเตอร์ ตัวแปลงไฟ ตัวปรับความเร็วมอเตอร์นะครับ ยกเว้นแต่กรณีที่ลูกค้าทำน้ำเข้าไปในกล่องมอเตอร์นะครับ หรือการเสียบแบตเตอรี่ผิดขั้วนะครับ แต่เราก็ซ่อมให้ได้นะครับ โดยรวมแล้วนะครับ เครื่องป๊อปคอร์นเครื่องนี้เหมาะสำหรับร้านที่ต้องการทำป๊อปคอร์นในครั้งละมากๆนะครับ แล้วก็ต้องการเครื่องที่มีขนาดเล็ก สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ แต่หม้อก็ยังเป็นหม้อที่ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ เราใช้หม้อเบอร์ 30 นะครับสำหรับเครื่องนี้ ถ้าลูกค้ามารับที่ร้านเราก็จะสอนการใช้งานนะครับ สอนคั่วสูตรรสหวานนะครับ เม็ดกลมเม็ดผีเสื้อนะครับ แล้วก็รสเค็ม แล้วก็รสชีสที่ใส่ผงปรุงรส ซึ่งรสชีสก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับผงปรุงรสอื่นๆได้นะครับ เครื่องทำป๊อปคอร์นพร้อมสูตรและก็ประกัน 1 ปีนะครับ ติดต่อได้ที่เพจข้าวโพดป๊อปคอร์นเครื่องทำป๊อปคอร์นโคราชนะครับ แล้วก็ทาง Line Official ของที่ร้านนะครับ สามารถสแกน QR Code บนหน้าจอได้เลยครับ ขอบคุณครับ